อันนี้บ้านเปิ้นฮ้องว่า ตูบนะครับที่ที่แถวภาษาเนี่ยก็ฮ้องตูบเนาะตูบ ตูบห้างนะครับ ห้างในสวนนะครับที่เปิ้นปลูกสร้างไว้ ที่ว่าจะมาทำงานแล้วก็มาไว้พัก พักผ่อน กินข้าวเที่ยงนี่นะครับ หรือว่ามานอนพักช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะครับเย็นนะครับเข้ามาในนี้เรารู้สึกว่าเย็นนะครับ จะเป็น ไม้ชั้นเดียวนะครับแต่เป็นยกสูงนะครับยกสูงขึ้นมาเพื่อน่าจะกันพวก สัตว์มีพิษอย่างนะครับพวกงูพวก ตะขาบแมงป่องอย่างนี้นะครับ รอบๆนี้เปิ้ลจะมีสระตัวนะครับ รอบพื้นที่เนี่ยจะมีสระ น่าจะเป็นลำห้วยนะครับแต่ว่ามันเป็นลักษณะที่ลำห้วยที่กว้างใหญ่นะครับ รอบพื้นที่นะครับแล้วก็ถัดออกไปก็จะเป็นทุ่งนากว้างนะครับ ติดกับภูเขาเลยนะครับ นะครับ เป็นลำห้วยแต่ว่าลำห้วยที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็น้ำ อุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็ถัดออกไปจะเป็นทุ่งนาแล้วก็จะเป็นภูเขานะครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศมาดู บ้านในสวนนะครับบรรยากาศ สวนนะครับพอดี ผมได้มาแอวหาหลานนะครับเอาก้าลำไยมาส่งฮื้อนะครับแล้วก็ได้มาชมสวน ของหลานนะครับก็รู้สึกประทับใจ นะครับบรรยากาศแล้วก็โครงสร้างบ้านในสวนของเปิ้ลนะครับเดี๋ยวจะเอาปาท่านผู้ชม มาพอด้วยกันนะครับ บะขามปีนี้ดกขนาดนี้นะครับอันนี้บะขามในสวนของของหลานนะครับ พ่อเปิ้ลก็อยู่ที่นี่ประจำนะครับรู้สึกว่าเปิ้ลจะชอบ บ้านในสวนนี่นะครับ เดี๋ยวเราไปพอบรรยากาศด้วยกันนะครับ อันนี้อันนี้หลานนะครับ ก็ขออนุญาตเปิ้ลถ่ายแล้วนะครับ อันนี้บ้านเปิ้ลฮ้องว่า ตูบนะครับที่ที่แถวภาษาเนี่ยก็ฮ้องตูบเนาะตูบ ตูบห้างนะครับ ห้างในสวนนะครับที่เปิ้ลปลูกสร้างไว้ ที่ว่าจะมาทำงานแล้วก็มาไว้พัก พักผ่อน กินข้าวเที่ยงนี่นะครับ หรือว่ามานอนพักช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะครับ ตั้งหน้าตูบนี่ก็จะมีสระน้ำใหญ่ๆนะครับแล้วก็จะมี ต้านะครับ เป็นแป่งต้าลงมานะครับ สระน้ำนี่ก็เลี้ยงป่าตัวนะครับ ปีนี้น้ำท่าจะอุดมสมบูรณ์นะครับฝนตกดีน้ำก็นักนะครับ นี่หันหันป้อหลานเพิ่นบอกว่าความลึกของน้ำอยู่ประมาณ สองสามท่วมนะครับปัจจัยแม่โคขุดนะครับก็ สองสามท่วมก็น่าจะอยู่ประมาณ สี่ห้า เมตรนะครับ ครับอันนี้ผมปาท่านผู้ชมมาดูเนาะ เปิ้นทำแบบเรียบง่ายนะครับแล้วก็แต่ว่าดูสะอาดนะครับมัน บรรยากาศมันน่านั่งน่าพักผ่อนนี่นะครับ เย็นนะครับเข้ามาในนี้เรารู้สึกว่าเย็นนะครับ จะเป็น ไม้ชั้นเดียวนะครับแต่เป็นยกสูงนะครับยกสูงขึ้นมา เพื่อน่าจะกันพวก สัตว์มีพิษอย่างนะครับพวกงูพวก ตะขาบแมงป่องอย่างนี้นะครับ เป็นห้องห้องเดียวนะครับแล้วก็เป็น ระเบียงนะครับระเบียง ยื่นออกมาตั้งหน้าตั้งข้างนะครับแล้วก็มีที่นั่งตัวนะครับ แต่งง่ายๆนะครับมุงสังกะสีนะครับ แต่ว่าบรรยากาศนี่ผมเข้ามาแล้วผมรู้สึกประทับใจชอบนะครับ นี่ครับมีระเบียงที่นั่ง นะครับแล้วก็พอไปก็จะหันสระน้ำ นะครับ มีต้าน้ำตัวนะครับแป่ง การใช้ชีวิตพอเพียงถ้าอยู่แบบนี้ก็มีความสุขนะครับ ปลูกผักปลูกไม้กินเองนะครับไม่ต้องวุ่นวุ่นวายกับโลกภายนอกนักนี่นะครับ เปิ้นมีอุปกรณ์พวกไฟฟ้าอย่างตัวนะครับอย่างเครื่องซักผ้าอย่างนี้ครับ ตู้เย็นก็มีนะครับ ก็อยู่ได้สบายนะครับมีที่นอนมีอย่างของเปิ้ลในห้องนี้หนึ่งห้องนะครับ ครับเดี๋ยวปลาอันนี้อันนี้เจ้าของนะครับอันนี้หลานนะครับ ก็นิสัยดีนะครับเปิ้ล คืออ่าถ่ายได้สบายนะครับ รู้สึกว่าสวนนี้จะมีต้นมะขามหวานนักนะครับมีหลายต้นนะครับ แล้วก็แต่ละต้นนี่หน่วย ดกขนาดนะครับ มีผักชายาตามปลูกผักชายานะครับขอบสระเต็มเลยนะครับ สระน้ำนี่โดยรวมแล้วผมว่าน่าจะประมาณ ห้าสิบหกสิบ เมตรนะครับความยาวนะครับความกว้างก็น่าจะอยู่ประมาณที่ บ่ต่ำกว่าสิบห้าเมตรนะครับ ปลูกผักไว้หลากหลายนะครับมีกะเพรามีกล้วยมี อ่าขิงข่าตะไคร้ครบหมดเลยนะครับ นอกจากนี้ก็มีต้นกาสะลองต้นปีบนะครับแล้วก็ มีหลายอย่างนะครับ มีทั้งไม้ประดับ แล้วก็ไม้กินได้นะครับ โดยเฉพาะไม้กินได้นี่หลากหลายมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูต้นนี้นะครับ ที่บ้านผมฮ้องต้น บ่อแห้นะครับ ปลูกไว้กิน ฟักของมันนะครับ ฟักที่กินได้นะมันจะเป็นสีเขียว แต่นี่มันแก่นะครับ ฟักเก่านะครับ ครับ ลักษณะมันจะเหมือนกับ ถั่วเหลืองครับ ฟักมันนะครับ แล้วหน่วยต่างในจะเป็นสีเขียวนะครับ นะครับ จะมี รู้สึกว่าจะมีต้นบะขามหวานนักนะครับ หลายต้นนะครับ แต่ละต้นนี่ก็โอ้โหหน่วย ดกนะครับ หน่วยดกมากนะครับ ถ้าถ้าใหญ่มานี่ถ้าเป็น ไม้ผลชนิดอื่นนี่กิ่งถ้าจะหักนะครับ รอบๆนี่เปิ้ลจะมีสระด้วยนะครับ รอบพื้นที่เนี่ยจะมีสระ น่าจะเป็นลำห้วยนะครับ แต่ว่ามันเป็นลักษณะที่ลำห้วยที่กว้างใหญ่นะครับ รอบพื้นที่นะครับ แล้วก็ถัดออกไปก็จะเป็นทุ่งนากว้างนะครับ ติดกับภูเขาเลยนะครับ นะครับ เป็นลำห้วยแต่ว่าลำห้วยที่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็น้ำ อุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ถัดออกไปจะเป็นทุ่งนา แล้วก็จะเป็นภูเขานะครับ วิวทิวทัศน์นี่ก็ งามนะครับ งามขนาดนะครับ เงียบสงบดีนะครับ ลักษณะพื้นที่โดยรวมแล้วทำการเกษตรผสมผสานนี่ ได้สบายนะครับ อันนี้เปิ้ลก็ทำอยู่นะครับ เปิ้ลกำลังเริ่มทำนะครับ ก็พอดีผมมาเอาต้น กิ่งลำไยนะครับ มาฮื้อหลานนะครับ หลานจะปลูกนะครับ นะครับ กิ่งลำไยนะครับ ลำไยพันธุ์อีดอครับ พอดี ผมตอนไว้กอบไว้นะครับ แล้วก็ หลานจะมาปลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดู ตังหลังบ้านนะครับ พื้นที่นี่ก็กว้างกว้างครับ กว้างพอสมควรนะครับ โดยภาพรวมแล้วผมคิดว่าน่าจะบ่ต่ำกว่าสองไร่นะครับ ตั้งหลังบ้านเปิ้ลนี่รู้สึกว่าเปิ้ลจะเลี้ยง กำบักไก่กับเป็ดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะครับน่าจะเป็น รวมกันนะครับน่าจะรวมนะครับทั้งไก่ทั้งเป็ดนะครับได้ยินเสียงนะครับ ครับอันนี้ ตูบเนาะที่ดูตั้งหน้าตะกี้อันนี้ตั้งหลังนะครับ นี่เปิ้ลเกิ้งสแลนน่าจะกันมานะครับ เดี๋ยวผมจะเอากล้องส่องเข้าไปนะครับจะมาเข้าจะมาเปิดเป็ดนะครับเลี้ยงเป็ดนะครับ น่าจะเป็นเป็ดเป็นห้องเป็ดอย่างเป็ดเทศครับ ก็ เป็นการทำเกษตรผสมผสานนะครับ อันนี้ต้นผักตุ๊ดนะครับกินยอดได้นะครับ ยอดก็มาลวกนะครับลวกกินกับ น้ำพริกตาแดงนี่นะครับ อันนี้ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอย่างนะครับแต่ พอผมเปิดเข้าไปเนี่ยมันเป็นห้องน้ำนะครับเปิ้นเอาแท้งน้ำเก่านะครับมาทำนะครับประยุกต์นะครับ อันนี้เปิ้นก็จุดไฟหลังบ้านนะครับไล่ยุงเวลาทำงานหรือว่าทำกับข้าวอย่างนี้นะครับ อันนี้ตั้งหลังเปิ้นนะครับ อันนี้เปิ้นน่าจะเลี้ยงป่านะครับในบ่อนะครับ เดี๋ยวจะพาดูห้องน้ำนะครับ ทางในก็เป็นห้องน้ำชักโครกนะครับแล้วก็แต่ว่าไอเดียเปิ้ลก็ดีนะครับเปิ้ลเอาแทงน้ำเก่าที่เสียที่หัวแล้วนะครับเสียแล้วนะครับเปิ้ลเอามาทำดัดแปลงทำเป็นห้องน้ำนะครับ ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ ครับ ตั้งข้างนี่ก็ลำห้วยนะครับที่ผมว่าตะกี้นะครับมันยาวเลยรอบเลยนะครับตั้งข้างนี้นะครับ น้ำท่านี่อุดมสมบูรณ์ครับมีต้าน้ำตัวครับหลังบ้านนี่นะครับ ตั้งข้างนี่ครับมีต้าน้ำเก่าๆอยู่นะครับ ครับ ก็ ผมชอบทิวทัศน์เนี่ยครับมันมี ทัศน์ออกไปจะเป็นทุ่งนาสีเขียวแล้วก็มีหันดอยภูเขาไกลๆนะครับ ดูแล้วมันสบายตาดีนะครับ ลำห้วยนี่น่าจะยาว กับพื้นที่นี้ไปขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เป็นคล้ายๆกับ น้ำเหมืองใหญ่ๆดีๆนี่เองนะครับ ช่วงนี้ข้าวก็กำลังปลูกกันกำลังออกนะครับกำลังงามนะครับ พอดีผมมาเจอผักอันนี้ครับที่บ้านผมเปิ้นฮ้องว่าผักกันบั้งนี่นะครับ แต่ว่าภาษากลางนี่ผมไม่แน่ใจเนาะ ไม่แน่ใจว่าเป็นผักกาดผักกาดผักกาดปลิวอีกอะไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมมาเจอต้นที่มันลักษณะ ต้นมันด่างนะครับ แต่ธรรมดาเนี่ยต้นมันจะเป็นสีเขียวบดายนะครับ แต่อันนี้มันใบด่างนะครับ ครับก็ เอา วิวเอาบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามชมคลิปนะครับจะได้ก็ติดตามชมคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากๆครับ